มาไลฟ์กันนะครับ มาไลฟ์กันแล้วก็มาแชร์ด้วย แชร์ไปที่ไหนดีนะ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เรามาแชร์ไปที่ โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่อง ข้อแรกที่คุณทุกคนควรจะต้องคิดนะครับ ก่อนที่จะถ่ายวิดีโอทุกโปรเจกต์นะฮะ เราจะไม่พูดถึงว่าจะเป็นวิดีโอแบบ professional หรือเป็นวิดีโอแบบ home video หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่ถ้าคุณอยากให้งานวิดีโอคุณดีนะครับ มีหนึ่งข้อที่คุณจะต้องคิดทุกครั้งและเป็นข้อแรกด้วยนะครับ ข้อที่ 1 ข้อแรกเลย คืออะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ชมนี่นะครับ ช่อง Buddy Creation นะครับ ที่ยังไม่รู้จักนะฮะผมชื่อบัตนะครับ หรือจะเรียก Buddy ก็ได้นะครับเอาฝาตก ฝาตก <laughs> เรียก Buddy ก็ได้นะฮะทำวิดีโอ production อยู่ที่อเมริกานี่มา20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าทำช่องนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่ชอบเกี่ยวกับวิดีโอ production ถ้าคุณสนใจเกี่ยวกับวิดีโอถ่ายภาพตัดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่ Subscribe ช่องนี้เอาไว้เลย นะครับ แล้วก็ ที่ช่องนี้เราจะมี playlist นะครับ แยกต่างหากไว้สำหรับคนที่ชอบตัดต่อ คนที่ถ่ายมือถือ คนที่ชอบจัดแสง หรือว่าคนที่อยากจะ ดู อะไรที่ชิลๆเบื้องหลังนะครับ หรือว่าไลฟ์สไตล์ของคนที่ทำวิดีโอ ฟรีแลนซ์งานเกี่ยวกับงานวิดีโอที่อเมริกาเนี่ยเขาอยู่กันไงเขาทำงานกันยังไง มันอะไรยังไง มันอยู่ได้ไหม มันต้องทำยังไงบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ก็ subscribe ช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันนะครับเรื่อง ที่ตั้งหัวข้อไว้ก็คือว่าข้อที่1นะครับ ที่คุณจะต้องคิด ก่อนที่คุณจะถ่ายวิดีโอทุกโปรเจกต์คืออะไรนะครับ คุณเคยได้ยินคำนี้ไหมครับ mood board นะครับ mood board คืออะไรฮะ mood board เนี่ยคือเป็นข้อแรกเลยที่คุณจะต้องคิดหรือว่า visual ของคุณเนี่ยนะครับ ก็คือ อารมณ์ของงานวิดีโอของคุณหลังจากที่เสร็จแล้วนะครับภาพรวมของงานวิดีโอของคุณหลังจากที่เสร็จแล้ว มันจะออกมาเป็นยังไง มันจะเป็นแบบว่า ขาวดำไหม มันจะเป็นสนุกสนาน มันจะแบบแอคชั่นไหม หรือว่ามันจะเป็นโรแมนติก มันจะ romance หรือว่าจะ comedy หรือจะอะไรก็แล้วแต่ นี่คือสิ่งแรกที่จะต้องคิดถึง แล้วถ้าคุณคิดถึงเรื่องนี้ปุ๊บ มันจะทำให้คุณทำงานใน step ต่อต่อไปง่ายขึ้น เพราะถ้าคุณคิดไม่คิดเรื่องนี้ก่อน คุณไปถ่ายมาก่อน แล้วค่อยมาตัดต่อมาอะไรพวกนี้นะครับ คุณก็จะเจอปัญหาในการถ่ายครั้งในการตัดต่อหรืออะไรตัดอื่นๆต่อๆไป แต่ถ้าคิดถึงเรื่องนี้แล้ว คิดถึงเรื่อง mood board ก่อนแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้คุณ ทำงานง่ายขึ้น แล้ววิดีโอของคุณก็ออกมา ตรงเป้ามากขึ้นอ่ะคราวนี้ มาคุยกันเรื่อง mood board สมมุตินะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากเอ๊ะ mood board มันคืออะไร mood มันก็คืออารมณ์ฮะ อารมณ์ของโทนนะครับ วิธีง่ายๆนะฮะถ้าเกิดว่าคุณกำลังเป็นมือใหม่เพิ่งเริ่มเนี่ยหา mood board คุณนี่เลยนะครับ Google เลย พิมพ์คำว่า mood board นะครับพอ mood board ปุ๊บคุณจะเห็นนะฮะถ้าคุณเข้าไปใน Google เนี่ยคุณจะเห็นมันจะมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเห็นไหมฮะมันจะมีคนที่ทำตัวอย่างเอาไว้นะครับว่ามัน mood ไหนเป็นอะไรยังไง วิธีทำเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ mood board เนี่ยมันจะ cover ไปในหลาย ๆ เรื่อง นะครับในการที่จะถ่ายวิดีโอยกตัวอย่างเช่นว่า สมมุติคุณกำลังจะทำวิดีโอเกี่ยวกับงานแต่งงาน หรือว่าวิดีโอ Pre-wedding หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันมีความวิดีโออะไรที่มันมีความโรแมนติก romance อะไรอย่างเงี้ยสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องคิดถึงก็คือว่าคุณอาจจะแบบ เออมันต้องมีภาพ slow motion มาเกี่ยวข้อง ใช่ไหมครับพอคุณรู้ว่าคุณจะต้องการภาพ slow motion ปุ๊บคราวเนี้ย เวลาคุณจะถ่ายวิดีโอคุณก็จะได้ปรับกล้องมือถือของคุณ หรือว่าจะเป็นกล้อง DSLR หรืออะไรของคุณก็แล้วแต่นะครับ ให้มันเหมาะกับการ ถ่าย slow motion เพราะว่าถ้าคุณไม่ปรับกล้องมือถือ หรือ DSLR ของคุณให้มันเหมาะ กับการถ่าย slow motion แล้วเนี่ย เวลาคุณภาพมาทำ slow motion แล้วเนี่ยบางทีมันจะไม่ smooth นะครับแต่ถ้าคุณรู้คุณจะใช้ slow motion คุณถ่าย high frame rate ไว้ก่อนเลย frame rate สูงๆ พอทำมาทำภาพมาทำ slow motion ปุ๊บมันก็จะ smooth มากขึ้นอะไรแบบนี้ อันนี้พูดถึงทุก ทุก device เลยนะ ทั้งมือถือทั้ง DSLR หรือกล้องใหญ่เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้คือตัวอย่างหนึ่งนะครับ สิ่งอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า โทนของสีอารมณ์ของสีนะครับ เช่นสมมุติว่าคุณอยากจะ romance ส่วนใหญ่ชอบอารมณ์อะไรประมาณอย่างนี้นะให้สีเป็นโทนนี้คุณเห็นไหมมันจะมีโทนสีมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้ละ ว่า mood tone ของคุณจะเป็นยังไงจะเป็นแนวนี้หรือเปล่า จะเป็นสีแบบ earth ออก earth tone หน่อยไหมจะเป็น sepia จะเป็นขาวดำหรือว่าจะเป็นแบบของเรามัน comedy มันจะต้องแบบสีสันสดใสไหมหรือว่าอะไรแบบนี้ นะครับ อันนี้มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้งานวิดีโอของคุณเนี่ยออกมาดีขึ้น เนี่ยมันก็จะดีขึ้น เพราะว่า เวลาคุณถ่ายภาพหรือเวลาคุณหาองค์ประกอบสิ่งที่มาประกอบเนี่ยคุณก็จะได้ mood tone วิดีโอที่มันถูกต้อง ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าคุณจะทำเกี่ยวกับ แฟชั่นนะครับคุณจะ ทำเกี่ยวกับแฟชั่น คุณจะขายเสื้อผ้า หรือว่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่ที่มันเกี่ยวกับแฟชั่นเนี่ยคุณก็เริ่มไปหาเลยว่า แฟชั่น mood board มันเป็นยังไง อย่างเงี้ยเราก็ใช้ Google เอา ลองศึกษาดูลอง Google ดูหรือว่าดูวิดีโอจาก YouTube ของคนอื่นนะฮะที่เราชอบนะครับหรือว่าจะ Pinterest ก็ได้ Pinterest ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ดีที่จะหาข้อมูลทีเดียวนะครับก็คงจะใช้กันเยอะนะครับหรือว่า Google ดูนะคุณก็จะมีละมีโทนมี mood มีอะไรต่ออะไรพวกนี้คุณก็จะรู้แล้วว่างานวิดีโอของคุณเนี่ย มันจะออกมาสีประมาณไหนต้องการภาพเร็วภาพช้า slow motion อะไรยังไงไหมอะไรพวกนี้นะครับ พอ step ต่อไปก็จะทำให้คุณทำงานได้ตรงเป้ามากขึ้น นะครับอันนี้ก็ฝากไว้คือ ข้อที่จะต้องคิดก่อนถ่ายวิดีโอนะครับข้อแรกคิดถึง mood board ก่อนเลยก็คือ mood ของโทนของวิดีโอของคุณแล้วจะทำให้คุณคิดข้อต่อๆไปในการทำงานได้ง่ายขึ้นมากไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์การถ่ายภาพการตั้งกล้องการอะไรต่ออะไรหรือว่าโทนสีกราฟิกอะไรต่างๆพวกนี้นะครับมันก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับก็สำหรับใครที่เข้ามาชมนี่ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วกดติดตามนะครับถ้าชอบอะไรก็เข้าไปเจาะดู playlist เลยนะในช่วงนั้นๆนะครับแล้วก็ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยผมตอบทุกคอมเมนต์นะหรืออยากจะรู้เรื่องอะไรมีคำถามอะไรสงสัย อยากให้พาเที่ยวที่อเมริกาก็ได้นะ <laughs> ดีไหม ก็ดีเหมือนกันเนาะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามาฝากกันเรื่อยๆสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะฝากด้วยนะครับ แล้วยังไงแล้วเดี๋ยวคุยกันใหม่ครับสวัสดีครับ